เอาละครับ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงเรารีบเดินไปก่อนเลยครับตอนนี้แล้วค่อยออกของทีหลังนะครับ ออกมาเป็นอันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้สองอัน แล้วก็มานาหนึ่งสองขวด ตามด้วยเอ่ออันนี้อีกสองอันนะครับ โอเค รีบเดินก่อนเลยครับ เดินไวๆเลย เดินรีบเดินให้ไวที่สุดก่อนที่จะที่สุดที่สุดของที่สุดเลยนะครับ ตอนนี้เรามีซิเฟอร์นะครับ ซิเฟอร์นี่เขาจะต้องตัดป่าตรงนี้เพื่อฟาร์มนะครับ ซึ่งเราต้องรีบมาวางตรงนี้นะครับ คิดว่าน่าจะตอบโจทย์สุด โอเค เราจะรีบไปดักเขาตรงนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวค่อยไปเสี่ยงเอาอีกอันนึง รีบวางตรงนี้เลย โอเคครับ แล้วก็อีกสิบวิ เรายังไม่ออกไปให้เขาเห็นตอนนี้นะครับ เราใจเย็นก่อน เดินอ้อมมา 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 สเกลมาด้วยก็ได้มั้ง ถ้าสเกลมาด้วยก็ดีเลยครับ โอเค นี่ครับเราก็รีบวางเลยครับ โอ้โหซิเฟอร์ก็มา โอเคครับ เราไล่กดเขาก่อน ออกไปแล้วเพื่อน ปิดท้ายหมดแล้ว เราจัดการนายไปได้แล้ว บอสลัดไปนะครับผม บอมเบรียนก็มา ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับ ผมก็จะพยายามปิดป่าเขาให้ไวที่สุดนะครับ แล้วก็วางเขาไว้ตรงนี้เลย เพราะเขาต้องผ่านตรงนี้ อาจจะโดนแก้หรือว่าโดนเห็นได้นะครับ ให้เขาพยายามฟาร์มชุดใหญ่ไป และอย่ามายุ่งกับเรานะครับ แล้วก็จะเหลือไว้แท็บไว้อันนึงนะครับ เพื่อที่จะเอาได้รองเท้าแล้วนี่ โอเค ทำมาแล้วก็เจ๋งเลย โอเค ตรงนี้เขาวางไปแล้ว ผมจะดีนายไปเลยนะครับ แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้อันนึง ยัง ยัง ยังฟาร์มอีกเหรอ ฮะ อืม อืม วัด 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 โอเคครับ เขาวางหัวไว้แล้วตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะเหลือแค่ชุดนั้นชุดเดียวให้เขาฟาร์มนะครับ ซึ่งจะปล่อยให้เขาเสียหัวเสียเล่นนะครับ แล้วก็จะวางดักไว้เผื่อใครมา gank นะครับ โอเค เราอยู่เลนล่าง เราก็จะวางฟาร์มดักไว้เพื่อว่าเขาจะมา gank ยังไงนะครับ เราจะได้ให้เขาติดตรงนี้ ตรงนี้ไม่เกิดแน่นอนครับ ซิฟเฟอร์บอกกูไม่ฟาร์มก็ได้ เห็นไหมครับ ออกมาแล้ว ถือว่าเราปิดป่าเขาได้นะครับ ทำให้เขาลำบากในการฟาร์มนี่ ไปแล้วไปแล้วกลับไปแล้ว ปล่อยเขาเลยครับ ปล่อยเขาไปเผชิญโชคคนเดียว แน่นอนครับว่าไม่เกิด สเกลวางหัวไปแล้วนะครับ โอเค ซิฟเฟอร์ตอนนี้เวลหนึ่งอยู่เลยเห็นไหมครับ โอเค ผมจะตี อ่า มันเป็นฮีโร่ที่ตีไกลมากนะครับ เป็นสาย agi แต่ตีไกลมากเลย ซิฟเฟอร์เวลหนึ่งอยู่ครับ เห็นไหม bug แล้ว bug แล้ว โอเค เราจะไม่ โอเคครับ เราคุยเรื่อง skill ของ Emerald Warden กันนะครับ ลืมเล่า skill เลย มัวแต่พูดเดินรีบวางวอร์ดไปหน่อย วาง trap ไม่ได้วางวอร์ด โอเค ก็คือ skill ของ Warden นั้นครับ skill หนึ่งเป็น skill ใบ้นะครับ เมื่อเรายิงใส่ศัตรูจะทำให้ศัตรูติดสถานใบ้สถานะใบ้เป็นเวลา หนึ่ง สอง สาม สี่ วิตามเลเวลนะครับผม แล้วก็จะทำให้โดน damage สูงสุดที่ เจ็ดสิบห้า หน่วยนะครับ ตามนั้นเลย damage เป็นเวทนะครับ ส่วน skill สองก็คือ การปล่อยหมานะครับ คืออะไรให้กดหนึ่งสอง ผมแล้วครับ ผมรอหรือยังไง โอเคครับซิฟเฟอร์กลับมาแล้วกลับมาเลนแล้วครับเพราะว่าอยู่ไม่ไหว ทำไมเขาเวลสองวะน่าจะดูด creep ของนี่แหละครับไปเลเวลสอง หรือว่าสเกลวางวอร์ดไม่ดี ตอบมาสิเพื่อน ออกป่าแบบนี้ก็ ลำบากแล้วครับทีมก็จะโดนเอาผมลืมอัพ skill สองโอ้ย
ไอ้สัตว์ไกลยังวะ
โอเคเพื่อท่านผู้ชมนะครับผมจะยอมเสียเวลาไม่เวลนะครับเพื่อไปดูผลงานของสเกลแล้วก็ของเลนอื่นนะครับซึ่งตรงนี้ไม่เกิดแน่นอนนะครับตรงนี้ก็ไม่เกิดแต่ว่าตรงนี้อาจจะเกิดก็ได้นะครับเกิดไหมเออ ไม่เกิดนะครับโอเคทำให้ท่านผู้ชมเห็นว่ามันไม่เกิดจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะวางแท็บไว้ตรงนี้นะครับแต่ว่า เราเดินโง่ๆไปเลย เพราะว่านี่เลยเดินโง่ๆไปอย่างนี้เลยอ่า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 ไล่ปะล่ะ โอเค เพราะว่าเดินอ้อมไปก็เสียเวลาครับเดินโง่ๆไปเลยเพื่อท่านผู้ชม โอเคครับพกเลือดกับพกมานามาหนึ่งขวดแล้วก็อันนี้มาเลยมานาเราคงไม่ต้องใช้มั้งครับถึงจะใช้ก็ลาคิอีกสักตัวหนึ่งแล้วค่อยเอามานานะครับ เก็บมานาหนึ่งขวดเลยบอมบาเดียนนะจ๊ะตรงนี้ก็ปิดปากเขาได้แล้วนะครับ กำลังไป ปล่อยหมาไปเลยครับไม่ได้กะไป last shot เขานะแต่ว่ากะไปให้โดนใบหรือว่าโดน slow
โอ้
โอเคจ้า
ไอ้สัตว์
โหเราเดินมาตรงๆแบบนี้แย่แน่ครับ หลบหลบหลบไม่หลบดีกว่าแย่แล้วครับแย่แล้วแย่จริงโอ้ขอบคุณมากซิฟเฟอร์ อือหือ เราเดินโง่เองแหละน่าจะเดินอ้อมไปตรงนู้นผมผิดเองผมผิดเอง รู้ตัวนี้รู้ตัวครับผิดเองผิดเอง โอเคโอเค โดนปิดป่าไปแล้วแล้วก็ออกมาเป็นอันนี้ดีไหมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ค่อยมาส่งแล้วกันครับ อยู่ในล่างก็ลำบากนี่นะครับวาเดนมันบางนะครับช่วงต้นเกม แล้วก็พกวาร์ปมานะครับโอเค ไปตัด rune นะ ครับเป็น skill สองเน้นนะครับเพื่อจะได้ skill แรงๆเลย
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
ตัวอะไรวะได้อะไรวะ นี่ไงเล่านี่ไงเล่าติดใบปะล่ะติดใบปะล่ะฮะ อาร์ติเซียเขาไม่อ้อมนะครับเขาเดินตรงๆมาให้เลย อ้าวจะได้ปะล่ะ กดหนักๆเลยครับเลนล่าง เรียกได้ว่า ไม่ได้เกิดกันเลยทีเดียว โอ้โห skill สาม skill สองเราอีกแป๊บเดียวนะครับ <laughs> บอกยังไงกูก็ไม่รอดกูจะอยู่ทำไมล่ะกูไปตีคีบดีกว่า เอาดีมานารีมานารีมานารีมานาโอเครีมานารีเลือดนะครับ โอเคอัพเป็น skill ulti นะครับ skill สามก็คือการวางหมอยอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคนที่โดนก็ทำ damage นะครับเป็นเวทมนต์ต่อวินาทีนะครับที่แปดสิบหน่วยต่อวินาทีส่วน skill ulti จะมีสามขั้นนะครับอันนี้ขั้นที่หนึ่งคือการปล่อยนกนะครับผมไปจิกเขาแล้วนกที่บินอยู่เนี่ยถ้าเราเข้าป่าจะทำให้เรามองเห็นศัตรูในรัศมีหกร้อยหน่วยได้นะครับก็คือประมาณวงวงประมาณนี้แหละเห็นกว้างๆขึ้นอะไรอย่างนี้ โอเคครับ เกมนี้ผมแล้วผมจะออกเป็นรองเท้าคู่ไหนออกเป็นเท้าคู่นี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคถ้ามีตังเราออกเป็นรองเท้าคู่นี้ก็ได้ อ้าวอ้าวอ้าวแหลมมาแบบนี้อ้าวฟาร์มไม่ได้ฟาร์มไม่ได้เคว้งคว้างเหรอเพื่อนฟาร์มไม่ได้แล้วเคว้งคว้างเหรอเพื่อนฟาร์มไม่ได้เคว้งคว้างเหรอเพื่อนฮะ โอเคครับผมเราจะไปตอกย้ำชัยชนะอีกครั้งนะครับก็คือ ตรงไหนวะตรงนี้เราจะเอาออกไปนะครับโอเคมีตรงนี้หนึ่งแต่เก้าหายไปแล้วแต่เราจะมาตอกย้ำไม่ให้มันฟาร์มได้จริงๆนะครับ เดี๋ยววางไว้นี่เลย โอเคยังไงไม่ก็ฟาร์มไม่ได้แน่นอนอะเจอเจอแผนนี้เข้าไปเนี่ยยังไงก็ฟาร์มไม่ได้ครับเราจะไม่เน้น trap นะครับเกมนี้เน้นแบบ ทำสาธิตให้ดูเลยนะครับว่าเออเรา ปล่อยหมาครับโอเค ไม่เห็น อุ้ยเสาใครวะเก้า อุ้ยเสาใครวะไอ้เหี้ยงงไปหมด งงเสาไม่รู้เสาใคร แคปออกเป็นรองเท้าคู่นี้นะครับ ตามนั้นเลย นี่ครับเห็นไหมวางตรงนี้ก็เกิดได้ไงวะ เดี๋ยวนะผมวางผิดเหรอตรงนี้ต้องใส่วางผิดครับแต่เราจะไปแก้นะครับ งั้นเราออกไปเลย โอเคถ้าเกิดวางผิดโอ้ตกไปวางข้างล่างครับเราไปวางข้างล่างเราผิดจริง นี่เราผิดจริงครับต้องวางไว้ประมาณนี้ครับ
แป๊บแป๊บไม่มีสี่วิสี่วิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเขารู้นะครับเดี๋ยวเลนกลางก่อน แต่ว่าเราเนินต่ำกว่าเนินอย่างนี้จะเห็นไหมครับ โอเคเราจะวางไว้นี่นะครับ แล้วก็
วายอะไร
แกนกลางนะครับ
อะไรของมันวะ
เอาได้ไหมเพื่อน โอ้แย่แล้วครับแบบนี้แย่แล้ว เดี๋ยวผมโดน ทำอะไรทำอะไรเพื่อนทำอะไรทำอะไรโอ้ย อือหือป้อมตีเดินไปตีป้อมได้ไงวะ อุ้ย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 จมในกอง damage อุ้ยจมในโอ้โหจมในกองเวทอือหืออืออือ เออไม่โดนชิบหายแล้ว
เฮ้ยปล่อยเลยได้ไหมวะ
เอ้ย เอ้ย เอ้ยจมในกองเวท อุ้ยก๊อปปี้ อุ้ยอุ้ย จมในกองเวทว่ะ
เฮ้ยออกคาถาฟ้าดีวะ
เกมนี้ผมจะแบบเน้นว่าวางจริงๆนะครับ ใช้งานได้จริงไหมอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งจะบอกว่ามันใช้งานได้จริงนะครับ สกอร์ตอนนี้ก็สามต่อสามนะครับผม skill ไปเลย กดรัวๆกดรัวๆกดรัวๆอย่าอย่าได้ฟาร์มอย่าได้ฟาร์มบอกแล้วว่าอย่าได้ฟาร์ม จะฟาร์มก็ลำบากหน่อยอ่ะเจอเราแบบเนี้ย โอเคครับน่าจะวางวอร์ดแก้แล้วแหละผมถอยดีกว่า ผมไม่พอนะครับ อุ้ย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  อุ้ย ไม่ไปดีกว่าครับเดี๋ยวรอของอีกชิ้นหนึ่งก่อนค่อยไปช่วยเพื่อนนะครับ
แล้วก็ไปปักหวาดให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวจะแก้หวาด
อ้าวแต่ก็ฟาร์มไม่ได้แล้วเพื่อนเชื่อเราไหมล่ะนาย นายก็ฟาร์มไม่ได้แล้วโอ้ย อู้โดนแก้ไปแล้วครับหนึ่งจุดโอเคครับไม่เป็นไรโดนแก้ไปยังเหลืออีกสองจุดนะครับให้เขาฟาร์มไปจุดเดียวก็พอ จุดเดียวก็ไม่คุ้มไม่เหนือบากกว่าแรงแล้วครับ โอเคเพื่อนเราก็สบายแล้วครับตอนนี้ก็ต่างคนก็ต่างมีของแต่ทีมเขานี่ช็อตหนักครับ ทุกสกิลทิเวลของทีมเขานะครับช็อตหนักมากเราก็พอมีของนะครับ <coughs> เราก็พอมีของนะครับเสียหาย โอเค ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับผม ประเด็นก็คืออยากให้เขาเรียกว่าอะไรอะฟาร์มไม่ได้แค่นั้นพอครับเขาไปแก้หนึ่งจุดก็พอละปล่อยให้เขาไป แค่เขาโดนแก้ช่วงต้นเกมก็น่าจะสุดยอดแล้วครับ ปล่อยหมาเลยกันเผื่อจะโดนเขาแต่ว่าเขามี พี เค นี่สิครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะครับ โอ้โห ดุดัน เข่งขรึม
ผมก็
ขออยู่สักใกล้เสาหน่อยนะรัศมีเสา โอ้โหเสาแบบฮิวแบบเต็มที่อ่ะ อุ้ยอุ้ยเต็มเงาหน้าเลยเพื่อน
แค่ใบ้อะแบบ
ได้ได้ปล่อยมาไปแล้วอ่ะไม่รู้โดนใคร มันใบ้ไปแล้วไงผมผมใบ้ไปแล้วผมขอโทษ มันเมื่อกี้มันคูลดาวครับ
ไม่ เจอกูทำหน้าที่อยู่ ระวังโซซีพีเคนะ
โอเคจ้า เกมนี้สังเกตว่าเราไม่ได้ฟาร์มนะครับเรามี scout เราจะไม่ฟาร์มนะครับผม scout ออริมานา
โอ้ยเหี้ยแคนเซิลครับ
เด็ดโด
เจ็ดเป็ด
scout รีมานาว่ะ เจ็ดเค โหดสัตว์โอเคตอนนี้เราปิดป่าเขาได้หมดแล้วครับเห็นไหม นิ่งเลยครับ เหลือแค่ตรงนี้ตรงเดียวก็ปล่อยเขาไปครับให้เขาฟาร์มตรงนั้นไป ซึ่งก็เป็นผลดีนะครับเขาจะได้เสียเวลาไปหาตัวอื่นด้วยอะไรอย่างนี้ อุ้ยอยู่ล่างหมดเลยฮะน่าจะสบายแล้วละครับบน
เชี่ยสามตัว
เอาปะล่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แค่ปล่อยให้สเกลซูมไปเซอร์ซี่อยู่หลัง ถอยดีกว่าครับ โอเค มากันหมดเลยครับต้องถอยแล้วเยอะมาก อุ้ยไม่มีรูนด้วยรูนไปไหนวะ โอเคครับผม ไปเดินกลับบ้านกัน ของเราน้อยมากอ่ะเพราะเราอยู่เลนล่างนะครับเราเลยเสียเปรียบเขาเรื่องเลน ซึ่งตอนนี้เลเวลเราอยู่ที่เลเวลเก้านะครับส่วนเขาอยู่ที่เลเวลสิบเอ็ดกันหมดเลย ผมว่าจะต้องออกเป็นของอีกชิ้นหนึ่งเพื่อ gank เกมกับเพื่อนนะครับก็คือโตคี จะได้เข้าไวๆทำไวๆเกมตอนนี้เราเป็นเกมไล่นะครับไล่แบบไล่หนักมาก แล้วก็จะพกวาร์ปอันหนึ่งนะครับผม อุ้ยอุ้ย โอ้ มาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยังไงแม่งก็ตายไอ้เหี้ย
ตายเหรอ
เอาไงตายหมดเลยสองตัว
ตายตาย
เฮ้ยโหดว่ะ โอเคครับเราจะเป็นเน้นหมานะครับอย่างที่ผมบอกเราไม่ได้อัพแท็บเลยนะครับแท็บเราปล่อยมันเลย
เอาไม่กลัวไงเออไม่ กลัวก็ตาย
โอ้ยไม่ต้องมาช่วยก็ตายหมดไอ้เหี้ยสิ่ง
เมื่อกี้ตายไหมถ้าเกิดไม่มีคนช่วย
ตายไปสองตัวแล้วนะโซซี
เอาไหมเพื่อน
ตายหมด
มี พี เค เอาไหม
ยังไงก็ตายหมด
โนแมด
ไม่มีใบวะ ถอยแล้วครับผม ถอยจ้าอย่างนี้ถอยแจ้วางไว้นี่ครับ อือหือ Emerald Warden โดนตบอีกแล้ว โอเคครับสกอร์ทีมตัวนี้ก็สิบสี่ต่อสิบเก้านะครับ วางแถวตรงนี้คลิปเขาจะได้ไม่เกิดนะครับ แล้วก็ออกเป็นอันนี้เลย ไส้เขียว เดินแก๊งอย่างเดียว
เออรอเลยได้ตาฟ้าแล้ว
โอเคเกมนี้อาจจะตายเยอะหน่อยหรือว่าเล่นแปลกๆหน่อยก็ลองไปศึกษาดูนะครับเป็นเทคนิคเทคนิค ทำให้เขาศัตรูเรียกว่าอะไรศัตรูไม่มีของนะครับ ส่วนทีมเราก็ค่อนข้างรวยมีคาถาฟ้าอีกอะไรอีกโอ้โห กูบักขนาดส่วนทีมเขาล่ะ กูฟาร์มไม่ได้
โอ้ย
โอ้ยเมียติไหมปล่อยติโอ้โหนิดเดียว
คูดาวคูดาวอยู่
นะครับเราต้องวิ่งให้ทันเพื่อนนะครับ
เฮ้ย อะไรวะหวาดฟ้าเหรอ
มันถึงได้ไงวะ
โอ้โหถึงได้ไงว่าไกลมากอ่ะ โอเคครับตอนนี้ได้ติเวลสองนะครับ
เนาะถึงได้ไงวะ คุณงงวะ คุณนี่งงเลยนะเมื่อกี้
เฮ้ยมันไกลจริงไกลเวอร์ เอาไหมเพื่อนเรามี พี เค
อย่าลืมสิมันไม่รู้อยู่สองตัวไหม
เออว่ะ โอเคครับอันนี้ก็ถอยก่อนไปตั้งหลักตั้งหลักตั้งรับก่อนนะครับอันนี้แปดร้อยโอเคเราจะเอาอีกไม่เท่าไหร่นะครับเรียกว่าสายนี้ไม่ใช่สายเลทนะครับเป็นสายสายอะไรก็ไม่รู้ โอเค เราออกของใหญ่ๆไม่ได้แน่นอนครับว่า จี พี เอ็ม เราน้อยมาก น่าจะเยอะอ่ะเพื่อนระวังด้วย เราวางแถบไว้สักอันนะครับเพราะว่ามันน่าจะเหลือเกินสี่แล้วครับ
มันล็อกมันก็
นก
skill วงกว้างได้นะแต่ทำไมมันถึงไกลจัง
นกเวลสิบเอ็ดนะครับ เอาไหม โอเคครับ ตายชุดเดียวหายไปเลยชุดเดียวหายไปเลย ชุดเดียวหายไปเล
ก็ทีมดันคีดล่างมา
ย บิงปล่อยหมา skill หนึ่งนกจิกตายครับ skill นี่ up มาเป็นสองขั้นแล้วครับอีกขั้นหนึ่งก็คือถ้าเลือดเราต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเด้งขึ้นมาทั้งหมดอ่าสองร้อยหน่วยนะครับก็คือเหมือน ulti ของเขาเรียกอะไรดิฟเดชชาแมนนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ เขามี พี เค เขาบิงไปแล้วมั้ง ไม่ออโน่เกมได้เปรียบมากเลยนะ
เอาเลยตะเก้าเออ
โอ้โหสเกลโคเด็กครับ
มึงออกคนเด็กกันนะไอ้ส้นตีน
เพื่อนเกมได้เปรียบนะเพื่อน
เนี่ยผมดันล่างก็อยู่เนี่ย
โอ้โหซิฟเฟอร์ตายคาบ้านเลยครับน่าสงสารเขานะครับไม่ได้ฟาร์มเลย
แหมสเกลกูโคเด็กกูนี่ไปไม่เป็นเลยสัส
อุ้ยอุ้ยโอเคครับได้เขียวแล้ววับกลับบ้านโอเคจ้า
เอาได้ปะ
น่าจะรอดแล้วล่ะครับ โอเคเราไปอยู่กับเพื่อนดีไหมไม่ดีกว่าครับได้การดีกว่า damage เราน้อยมากครับร้อยกว่าเราเน้นอาศัยจังหวะเขาเรียกว่าอะไร อ่าอาศัยเวทมนต์นะครับที่เรามี
ระวัง
สเกลสายวอร์ดว่ะสเกลสายโคเด็กอีกว่ะธรรมดาที่ไหนอ่ะ
หวานไว้ตรงนั้น
ฉีดหนักๆเลยอ่ะ สูงถอยดีกว่าเสียงปิ๊งมาแล้วบิงเลยครับบิงออกเลย โอเคจ้าผมจะออกเป็นอ่า เขาเรียกอะไรวะ อะไรดีวะดับดับแสงเออน่าจะนะ น่าจะเป็นอันนั้นแหละครับ
ไหวเดี๋ยวเพื่อนปากกาไม่ไหว
อ่ะเป็นสกิลสามนะครับ
ใบใช้ไปแล้วใบผิดอันด้วย
โอเคไล่ทันไหมเนี่ยเรา ไม่ทันก็ปล่อยเขาไปเลยครับไม่ต้องไปไล่เขามากเอ้ยนี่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 เหยื่อเรา โอ้สองตัวไม่ไหวครับ
ตอนไหนอะผมได้ลงทุน
อ๋อล่างนี่มาล่างนี่มา เคลียร์ใกล้ๆเสาไว้จะได้มานาด้วยครับมานารีอย่างไวอ่ะ โอเคเต็มรอดลุยต่อ
ผมเปิดให้ก่อนนะรอนะเอ้ยให้ผมออกพีเคดีป่ะ
ดาบแสงคงไม่ต้องแล้วเหรอครับคิดว่าเออดาบแสงก็ได้มั้ง
บิงไม่เปิดให้ บิงไปทักตีให้
ได้หมดอ่ะเพื่อนเอาเลยเพื่อนตามที่นายสบายใจเลย นายคิดว่าอะไรดีนายทำเลยไม่ต้องให้พวกเราบอกหรอก
ถามทีมก่อนเดี๋ยวกูเล่นนะต้องถามทีมก่อนเรื่องออกของ
จัดเลยเราเชื่อในในตัวนาย อยู่บนหนึ่ง อุ้ย
ตัวปลอมครับผม
อุ้ยตัวปลอมครับผม เน้นบ้านเน้นบ้านเพราะสเกลเล่นสายนี้ต้องเน้นบ้าน
เปิดเลยสัส
โอเคจ้าอุ้ยอุ้ยตัวจริงนะตัวจริงนะตัวจริงชัวร์ โอเคน่าจะตายแล้วล่ะครับ
เจอกูตาย
อย่าว่าไม่ตายจริงอ่ะชิบหายแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมเน้นบ้านก่อนดีกว่าครับไม่ตายเฉยเมื่อกี้ ผมน่าจะบิงเข้าไปบิงใส่เขา
แล้วโดนแล้วใบหน่อยใบก่อนใบไม่มีใบ
โอเคครับปล่อยให้สเกลซูมไปนะครับโอเคหนอแมทมา
ตีป้อมดิ
เอาเป็นไรอ่ะ
โดนพิษตายไง
ติดพิษติดพิษ
วาบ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 
เอ้า บักหำหน่อยบักหำหน่อย โชคดีเพื่อน โอ้โหเน้นเขาก็เน้นบ้านเหมือนกันนะครับ โอเคผมออกเป็นโคเด็กเลยครับผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์สุดละ ไหนๆก็แสงลำแสงไม่ก็ต้องโคเด็กแล้วนะครับมีอันติไหม คีบ้านเขาน่าจะฟาร์มไม่ได้แล้วล่ะครับ
ต้องออก บี เค บี แล้วว่ะคนนี้
ลำแสงโคเด็กเว้ย บี เค บี อะไรเล่าไม่ออกหรอก <laughs> ลำแสงโคเด็กครับผมไม่ออกแล้ว บี เค บี เนี่ย เราเล่นสายแปลกๆเราต้องออนะเพื่อนเดี๋ยวมันจะตึงนะครับ โอเคบอกเพื่อนสักนิดนะครับเขาจะเตือนสติเขาได้
จอไหนจะบอกกูดันรอเลย
โอเคเราจะเป็น Codex นะครับผม blink หนึ่งสอง ulti แล้วก็ skill ฉีดนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าวชิบหายแล้วครับ แบบนี้ชิบหายแน่นอน อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยมั่วตะลุมตุปุมาก มันจะไปทันไหมเนี่ย วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ตัวจริงอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ โอเคครับ
ผมครับ
จะเป็นต้องวางแถบครับ ติดหน่อย โอเค
ไอ้เหี้ย
โอเคจ้า โอ
ติดมาพ้อดีหมดเลย
ยติดหมอยพอดี
สุดยอดเลยครับผม ครับกูสุดยอดเลย
นี่เดินเดิน
เดินเดินเดินเร็วๆเพื่อนสั่ง เอากลางปะ
เอ้ยไปกดเบิ้ลวาร์ปไอ้เหี้ย
โอ้โห เหมือนมีบ่อเคลื่อนที่เลย
ไม่มีบาดหรอกแบบปาไว้หน้าป้อมมันก็ไม่ขึ้น
ปะหวาดฟ้าได้ปะ หวาดฟ้าสเกลไม่มีอีก เอ้าทำไมเดินมาอย่างนี้ล่ะพวก
จึงเลยหิวเล่นเล่น
โอเค ผมจะขายไอ้โพสพายทิ้งนะครับ แล้วรอ skill ก่อน ครับ ชุดเดียวน่าจะตายนะครับ คิดว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอก่อน เข้าไป ปื๊ด <laughs> ปื๊ดฉีดนะครับผม โอเค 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 ได้อยู่ครับ น่าจะได้อยู่ แล้วก็ออกเป็น อ่า โคเด็กสองชิ้นนะครับ
ปัญญาอ่อนอะไรมาเอากูเนี่ย
ชั้นสองมาเลย กลัวอะไรวะ เกมแบบนี้ต้องสายนี้เท่านั้นนะครับ
ป้อมล่างป้อมล่าง
เราป้อมล่างอยู่เพื่อน เอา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 ไปถอยก่อนครับวิ่งออกมาก่อนเดี๋ยวโดน skill นะครับ นั่นไงเห็นไหมบอมไม่ได้โผล่เข้ามา โอเค ครับ ตอนนี้เขาคงไม่ได้ฟาร์มนะครับ เราจะวาง trap แล้วนะครับ เริ่มวาง trap แล้ว แล้วก็ใบเขาทีนึง โอเค แล้วก็ skill ฉีดปื๊ด แล้วปล่อยไม้ทีนึง โอ้ โอ้ แต่เราไม่ไหว ป้อมยิงอยู่ ฆ่าได้อีกครับผม Destroyer ไป ตัวจริงตัวปลอมวะ เอาเอาเอา เอายิง ยิงสนักดาว โอเค โอ้ หลุดหนึ่ง โอ้ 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 ยิง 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 ถึงกับโซต้องออกไปเลยอะ โซนี่ถึงกับออกอะโอ้ย บอกเล่นสายนี้ใครจะไปสู้ไหว โอ้ เอาทำอะไร
อะไรเล่า
ทำอะไรแล้ว
เฮ้ยตีเล่นแม่งเลย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนรู้จักช่อง LFF ไหมเพื่อน
การอะไรวะ
ช่อง YouTube ช่อง YouTube ไปกดตามหน่อย โปรโมทสักครู่นะครับ เดี๋ยวเอาคลิปลงเพื่อน ฝากหน่อยฝากหน่อย กดติดตามหน่อยนะครับ
ครับผม
โอเค ขอบคุณมากครับผม โอเคครับเนี่ยก็จบลงไปแล้วครับ rank Diamond สองขีด โอเค เอาไว้เจอกันเห็นไหมครับว่าใช้งานได้จริง สามารถเปลี่ยนแปลงได้จริง โอเคครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าชอบไม่ชอบยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ตรงขวามือไว้ด้วยนะครับ ฝากหน่อยนะ โปรโมทช่องสักครู่นะครับ เดี๋ยวเอาคลิปนี้ลง เจอกัน HON LFF Life for Fun โอเคจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe บ๊ายบายครับ thank you for watching น้องกูดูบ่อย โหดมาก <laughs> โหดมาก ขอบคุณน้องมากครับ โอเคครับ บ๊ายบายซิกแคทโชคดีครับ เจอกันคลิปหน้า ไปแล้ว